อุ๊ยมุมโดนแล้วฮะ ตอนนี้ตีห้าห้าสิบนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มออกเดินทางจากบ้านนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ปลาจะกินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Stream Fishing ทุกคนนะครับ ที่ติดตามเพจบูมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ให้บูมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาติดตาม ว่าจะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวนะครับ ตอนนี้บูมก็มาถึงหมายแรกนะครับ ที่ว่าจะลง คือความตั้งใจของบูมคือตามหาแก่ง แก่งน้ำนะครับบูมคิดว่าปลากระสูบชอบอยู่ตามแก่ง แต่ว่า หมายนี้เป็นหมายแรกเลย ก็เดี๋ยวมามาดูว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะไม่เคยมาหมายที่นี่เลย แต่ว่าหมายสวยครับ ก็เลยมาลองดูกัน เป็นแก่งแม่น้ำเนี่ย เป็นแก่งหินเงี้ยสวยดี มุมชอบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว มาติดตามว่าบุมจะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน แก่งน้ำนะครับ บุมว่าต้องมีปลากระสูบบ้างแหละ ไม่รู้ว่าน้ำลึกนะ ก็สภาพอากาศครึ้มๆอย่างนี้ครับ เดี๋ยวบุมจะส่งเหยื่อที่เป็นสีสว่างไปก่อนนะครับ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวลองส่งลือกิไปดูนะครับ อากาศครึ้มแต่เช้าเลย โอเค เดี๋ยวลองดูกันว่าจะมีตัวหรือไม่มีนะครับ เดี๋ยวคลีนข้างนอกก่อน โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตัวกัน เราก็ไม่รู้ว่าแก่งน้ำนี่น้ำตื้นน้ำลึกด้วยนะครับ แต่แก่งสวยผมชอบเลย เผื่อจะมีปลากระสูบอยู่ โอ้โหไม้แรกก็โดนเลยครับ เพื่อนๆ กระสูบนะฮะ โอ้โหไซส์สวยเลย ครับเดี๋ยวปล่อยก่อนเดี๋ยวปลาได้รับบาดเจ็บ โอเค เนี่ยเพื่อนๆ ไม้แรกก็โดนแล้วนะครับกระสูบ เดี๋ยวผมปล่อยก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาตีต่อเลยครับ มันต้องมีตัวใหญ่มุมว่านะ เดี๋ยวเช็คเบรกก่อน เพราะกระสูบมันชอบอยู่แก่งน้ำเชี่ยวเงี้ย อ๋อกินลูกปลา โดนตอนะครับโดนดิน อ่ะโดนจริงด้วยเห็นไหม มีด้วย โอ้โห กระสูบนะ อึ๊บ เห็นไหม อึ๊บอากาศแบบนี้สีสว่างสว่างช่วยได้เยอะเลยครับ โอเค ผมปล่อยปลาก่อน โอเคเดี๋ยวปล่อยปลาก่อนนะครับไป จะมี เกิดจะมีตัวใหญ่ซ่อนอยู่นะครับ พอจะปลากระสูบมันชอบอยู่น้ำเชี่ยวๆอย่างเงี้ย อ่ะโดนแล้วเพื่อนๆ โดนแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ ไซส์สวยๆไซส์ ตัวเล็กๆเหมาะกับ UL นะครับ โอเค อึ๊บอึ๊บโอเค ผมปล่อยกันนะครับ โอเค ไป อ้าว โดนครับเพื่อนๆ ปรับเบรกก่อน โอ้ย กระสูบฮะ เดี๋ยวปล่อยปลาก่อนนะครับ อึ๊บโอเค นี่นะครับ เรื่อง กระสูบอีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมปล่อยปลาก่อนนะครับ อุ๊ยผมโดนแล้วฮะเพื่อนๆ โอ้โห เมื่อกี้เห็นไล่อยู่นะฮะ มาแล้วมาแล้ว โอ้โหกระสูบครับ ไซส์สวยๆเลยตรงนี้น้ำลึก อึ๊บโอ้โห มาแล้ว โอเคโอเคใจเย็นๆอึ๊บโอเค นี่นะครับกระสูบอีกแล้ว โอ้โหโหใจเย็นๆ calm down calm down นี่นะครับกระสูบ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวปล่อยไกลๆก่อน ปล่อยปลาก่อนนะครับไป โอเคครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมส่งเหยื่อหมานผมไปก่อนนะครับวันเดอร์นะครับ เหยื่อหมานมาก ที่ไหนเคี่ยวที่นั่นโดนนะครับ ไปทำงานหน่อยนะครับ โอ้ยตัวเล็ก นี่มาไล่มาแล้ว โอ้ย กระสูบนะครับไล่มาแต่ไม่กัด เดี๋ยวย้ำไปเรื่อยๆนะครับเผื่อจะโดน เอาผม นี่ไงเจ้ากระสูบ แต่ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็ก ผมปล่อยก่อนนะครับ ไล่มาหลายรอบแล้ว เดี๋ยวปล่อยก่อนนะครับไป กระสูบนะครับ เมื่อกี้เห็นไล่ลูกปลาอยู่ แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ปึ๊บค่อยๆมานะครับ โอ้โห อึ๊บ ยูกิอีกนะครับ อ้าว โอ้ย ก็ขอฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับบูมด้วยนะครับฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe นะครับให้ให้ทุกๆคลิปที่บูมลงนะครับ เพื่อให้มีแรงกำลังใจทำในคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับ กด subscribe นะครับด้านล่างนะครับที่บูมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับและยังไงกดให้เพื่อนเข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวไงมีผลงานใหม่ๆเดี๋ยวผมมาอัปเดตครับสวัสดีครับ